สวัสดีครับทุกคนครับ รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่า Master the Basics ครับผม ซึ่งเป็นรายการที่จะว่าด้วยการฝึก Weight Training แบบพื้นฐานที่ถูกต้องครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในทุกๆท่าเลยครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้ศึกษาซีรีส์ของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งผมจะทำการลงคลิปพวกนี้นะครับผมทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ดังนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผมกับคลิป Master the Basics ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชฟูนะครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่า Alternating Dumbbell Bent Over Row ครับที่จะทำให้คุณครับผมสามารถสร้างกล้ามเนื้อแผ่นหลัง แล้วก็ทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยนะครับมันทำงานเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการเผาแคลอรี่ที่มากขึ้นด้วยในระหว่างที่คุณฝึกท่านี้นั่นเองครับวิธีการฝึกก็ง่ายนิดเดียวครับผมเพียงแค่เราใช้ดัมเบลหนึ่งคู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการพับสะโพกลงไปนะครับเดิมที่ปกติเนี่ยเวลาที่เราฝึกท่าดัมเบล bent over row เนี่ยเราจะดึงเข้ามา ด้วยแขนสองข้างใช่ปะนะครับแต่คราวนี้นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า alternating นะครับผมคือมันจะสลับข้างกันนะครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับคือดึง หนึ่งนะครับซ้ายขวานับหนึ่งนะปึ้มนะครับ สองดึงเข้าหาเอวเหมือนเดิมปุ๊บนะครับดึงเข้าหาเอวสามดึง สี่ และ ห้านะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม การสลับข้างแบบนี้ครับตัวของแกนกลางลำตัวจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า anti rotation เกิดขึ้นคือมันจะต้องต้านการหมุนนะครับผมดังนั้นนะครับตัวของแกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะเกร็งกริปร่วมด้วยนั่นเองครับนี่คือหนึ่งในท่าที่คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของคุณมันแข็งแรงได้และคุณสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะครับโดยจำนวนครั้งที่เราใช้ครับผมนะครับสามารถฝึกเป็นแบบ hypertrophy ได้คือ แปดถึงสิบสอง หรือฝึกแบบ endurance ก็ได้คือ สิบสองถึงสิบห้า หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้ครับขึ้นอยู่กับเป้าประสงค์ของคุณว่าคุณต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าต้องการเผาผลาญไขมันนั่นเองครับผมนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ ข้อควรระวังคือเราไม่ควรทำแบบ อย่างนี้โอเคนะ ถ้าจะทำแบบนี้นะครับผมคือมันก็สนุกก็จริงอะนะครับมันก็เหนื่อยก็จริงแต่ว่าการบีบตัวของกล้ามเนื้อไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างหนึ่งคือคุณอาจจะมีอาการบาดเจ็บได้จากการที่คุณมีการกระชาก แล้วก็สลับนะครับและสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณทำมันฟรีก็ได้ครับดังนั้น ฟอร์มต้องสวยนะครับล็อกไว้ดึง control ดึง ล็อกดึงนะครับล็อกไว้และดึง ผ่อนลมหายใจเข้าดึงหายใจออก มาให้ดูทีนึงสวยๆปึ้ง ปึ้ง ปึ้งมา จะเป็นลักษณะนี้ครับและนี่คือท่า alternating dumbbell bent over row ที่ถูกต้องครับ